ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านศาลาแดงเหนือ เริ่มเมื่อช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยมีชาวมอญอพยพมาจากประเทศพม่า เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินไทยในสมัยรัชกาลที่สอง และเข้าไปตั้งชุมชนตามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่จังหวัดสมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี จนถึงพระนครศรีอยุธยา หมู่บ้านศาลาแดงเหนือถือเป็นหมู่บ้านต้นแบบของจังหวัดปทุมธานี เป็นหมู่บ้านที่มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน เช่นวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านที่ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีในแบบฉบับของบรรพบุรุษชาวมอญ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่หมู่บ้านศาลาแดงเหนือจะมีวัดเก่าแก่อยู่เพียงวัดเดียว ได้แก่วัดศาลาแดงเหนือ ซึ่งเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์รามัญธรรมยุต ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2417 อาชีพหลักในอดีตของชาวมอญศาลาแดงเหนือ คือการค้าขายทางเรือ เนื่องจากในสมัยก่อนจะใช้การคมนาคมทางน้ำเป็นหลัก โดยการลงเรือค้าขายนั้นจะล่องไปจนถึงจังหวัดต่างๆ และจุดอื่นๆ ที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้า เช่น เกลือทะเล อาหารแปรรูปต่างๆ